สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่อุ๊ชาแนลค่ะ วันนี้นะคะแม่อุ๊จะชวนทุกคนไปทำเมนู หมูสามชั้นทอดน้ำปลานะคะ จะใช้เป็นเมนูทานเล่นหรือทานกับข้าวก็ได้นะคะสำหรับเมนูนี้นะคะ พร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่ามีวัตถุดิบอะไรกันบ้างนะคะ เนื้อหมูค่ะ วันนี้แม่อุ๊ใช้ในส่วนของหมูสามชั้นนะคะ แล้วก็ใส่ในส่วนของขาหน้าลงไปผสมค่ะ จากนั้นก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็หั่นชิ้นนะคะ หั่นชิ้นก็ชิ้นโตๆนะคะ เดี๋ยวเราทอดแล้วมันจะยุบค่ะ หั่นชิ้นก็จะได้ชิ้นเนื้อหมูประมาณนี้นะคะ ตอนนี้หมูพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปตั้งกระทะกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็เปิดไฟค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ น้ำมันพืชใส่พอกับประมาณพอให้ท่วมหมูนะคะ เมื่อใส่น้ำมันพืชลงไปเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องรอให้น้ำมันพืชร้อนนะคะ เราก็จะใส่เนื้อหมูลงไปได้เลยค่ะ ใส่ลงไปทอดได้เลยนะคะ เราจะทำการทอดเนื้อหมูด้วยไฟแรงนะคะ ใส่เนื้อหมูลงไปแล้วก็คนค่ะ คนตลอดเวลานะคะ หมั่นคนค่ะ เพราะว่าการที่เราคนเนื้อหมูอยู่ตลอดนะคะ มันจะทำให้หมูทอดของเรานะคะ มีความนุ่มนะคะ ไม่แข็งกระด้างค่ะ เราก็จะทอดด้วยไฟแรงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำมันของเรากลายเป็นน้ำมันแบบใสๆนะคะ แล้วก็หมูได้สีเหลืองกรอบเป็นธรรมชาติตามสีที่เราต้องการค่ะ หลังจากทอดเนื้อหมูมาสักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะใส่ในส่วนของน้ำปลาลงไปค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ผัดทอดไปเรื่อยๆนะคะ ชิมรสชาติให้ได้ความเค็มตามต้องการนะคะ เมื่อเราทอดมาสักพักหนึ่งนะคะ ก็ตอนนี้เนื้อหมูของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ สังเกตว่าเนื้อหมูของเราได้ที่แล้วไหมก็สังเกตจากน้ำมันนะคะ จากสีขุ่นๆก็จะกลายเป็นน้ำมันสีใสๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ สีของเนื้อหมูประมาณนี้ก็ได้ที่แล้วค่ะ ปิดไฟแล้วก็ตักพักไว้เย็นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำในส่วนของน้ำจิ้มแจ่วกันค่ะ ที่จะใช้รับประทานคู่กับหมูทอดของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะพักในส่วนของเนื้อหมูไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ไปทำในส่วนน้ำจิ้มแจ่วค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำมะนาวสด น้ำตาลทราย ข้าวคั่ว พริกป่น ผงชูรส แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อคลุกเคล้าเข้ากันแล้วใส่ในส่วนของผักชีค่ะ แล้วก็ต้นหอมนะคะ แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ สำหรับน้ำจิ้มแจ่วที่จะใช้รับประทานคู่กับหมูทอดของเรานะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ สำหรับน้ำจิ้มแจ่วนะคะ ในส่วนของหมูทอดน้ำปลานะคะ จะใช้ทานคู่กับข้าวสวยหรือว่าเราจะทานคู่กับข้าวเหนียวก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ วันนี้แม่ หุงข้าวเหนียวไว้ด้วยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูหมูทอดน้ำปลาพร้อมน้ำจิ้มแจ่วของเรานะคะ ยังไงก็ลองไปทำทานดูค่ะ